สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ พบกับผมนนทาทีวีสารดี มื้อนี้ก็อยู่ที่นะครับ ร้านแฮปปี้มาร์ทบ้านโนนธาตุของเรา มาอีกแล้วครับ สินค้าดีจากชลบุรีแหลมฉบัง นะ ขาโควิดกันครับ ส่งลงรถน้อยไหม มาเบิ่งข้างในกันครับว่ามันสิเป็นอีหยังเนาะ เพิ่นฝากมาให้กิน กับข้าวชั้นดี กับข้าวชั้นยอด โอ้ คัตเตอร์ไปทางไหนเนาะวันนี้เนาะ นี่ก็วางบ่เป็นที่เป็นทาง ได้มาแล้วครับ มีดคัตเตอร์เนาะพี่น้อง เปิดขึ้นเบิ่งครับ ของฝากของดี นี่สิเป็นอีหยัง โอ้ มาแล้วพี่น้อง <laughs> ชิ้นแรกครับ เค้กยีน เดี๋ยว ธรรมดา ย่านโควิดหลาย สิถึงไหม เอา โอ้ ปลาขี้โก๋แดดเดียวแล้วครับเด้อ มาแล้ว ของแซ่บของดีจากชลบุรีพี่น้อง ติดต่อซื้อกันได้นะ นี่ครับ เบิ่งดีๆ ครับผม ของแซ่บเลยเด้อเนี่ย ชลบุรีแหลมฉบัง ปลาขี้โก๋แดดเดียวพี่น้องเอ้ย บ่แพงครับผม 50 บาท แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง มาลองไปซื้อไปหาไปกินไปซิมเบิ่งเด้อ รับรองสิติดใจครับผม มีหลายอันอยู่ฮะ 50 บาทกำลังโตพอดีเลยครับเนี่ย ปิ้งฮ้อนๆ ใส่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึ่งแล้วใหม่ๆ โอ้ย คักเอา โควิดก็บ่ต้องย้านนะพี่น้องนะ ตาย บ่ต้องห่วง ขายเบิดเลย เอา ผู้ใดสนใจก็มาซื้อกันได้นะครับเด้อ ที่ร้านแฮปปี้มาร์ทบ้านโนนธาตุ 50 บาทครับผม ติดต่อกันมาได้ครับ ทางเบอร์โทรศัพท์ ทางเฟซ ทางไลน์ บ่ต้องห่วงนะครับเนาะ เรื่องโควิดเนาะ ฉีดกันเต็มที่แล้ว ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับเด้อ ร้านแฮปปี้มาร์ทบ้านโนนธาตุ ของแซ่บของดีครับผม กินแล้วสิฮู้ครับว่าแซ่บอีหลี ของดีจากชลบุรี